วันนี้ครับ HOT Promotion ผมขายเพียง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น ครับ ไม่ได้ตาฝาดครับ ราคานี้ครับ รับประกันครับ ถูกที่สุดในประเทศไทยครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ ผมบอกได้เลยครับ Alphard นะครับ รุ่น เอส ซี ตัวท็อปครับ ไฟหน้านะครับ เป็น แอล อี ดี สามเม็ดนะครับ วันนี้ครับ HOT Promotion ผมขายเพียง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น ครับ มี สิบ คัน สิบ วัน หมดแล้วหมดเลย ใครพลาดโอกาสนี้ผมบอกเลยครับ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ มีทุกสีทุกแบบนะครับ ใครสนใจครับ ติดต่อ TNP CAR ด่วนครับ ถึงสิ้นเดือนนี้ครับ สามสิบ พฤศจิกายนเท่านั้นครับ รับประกันครับ ใครกำลังมองหารถตู้นะครับ Alphard Vellfire รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับเที่ยวรับลมหนาวครับ ตัดสินใจซื้อครับ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น ราคา HOT Promotion ที่นี่ที่เดียวครับ รับประกันครับ เงื่อนไขดีกับราคาที่ถูกที่สุด คุณจะไม่ผิดหวังครับ